กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Shakhtar Donetsk พบกับ Racing Genk ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Shakhtar Donetsk นะครับ ผลงานที่ผ่านมานั้นทำได้ยอดเยี่ยมครับ เดินหน้าถลุง3แต้มมาได้หลายเกมครับ แต่ทว่าวันนี้ต้องมาพบกับทีมเยือนอย่างเก๊งที่ฟอร์มในช่วงนี้ค่อนข้างดุครับ ดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านต้านไม่ไหวแน่นอนครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างลาซิ่งเกงนะครับสำหรับทีมเยือนทีมนี้ยังดูเดือดเช่นเคยนะครับไม่ยอมปราชัยให้ใครง่ายๆส่วนมากก็จะเป็นฝ่ายเฉือนชัยชนะมาซะเองครับวันนี้ผมว่าลาซิ่งเกงน่าเชียร์กว่านะครับ เกมนี้มองแล้วลาซิ่งเกงดูดีกว่าครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ